คดีนี้นายชัยพลตายเพราะตัวเองมีพิรุธพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยไปยุ่งกับพยานสำคัญคือพ่อแบม นะแล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในช่วงเกิดเหตุก็ทำให้ตัวเองต้องติดคุก 20 ปี คือวันนี้นะครับศาลจังหวัดมุกดาหารได้อ่านคำพิพากษานะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกา นะครับใช้เวลา 11 12 ก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่านะครับเกือบบ่ายโมงครับ สรุปสาระสำคัญของคำพิพากษาในคดีน้องชมพู่ดังนี้นะฮะ คือศาลตัดสินว่า 11 พฤษภาคม 63 วันเกิดเหตุจำเลยที่ 1 คือลุงพลพาน้องชมพู่ไปนะครับนะโดยมีเจตนาฆ่านะครับแล้วก็มีการซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชันสูตรพลิกศพ นะครับก็จากการสืบพยานนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารได้วินิจฉัยเป็นประเด็นดังต่อไปนี้ <coughs> นะครับ ประเด็นแรกนะครับศาลวินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ ศาลวินิจฉัยว่านะ พบศพน้องชมพู่ นะครับ ห่างจากจุดที่พบเห็น ผู้ตายครั้งสุดท้ายประมาณ 1.5 กิโลเมตรเป็นทางลาดชัน นะครับและก็บริเวณที่พบศพพบเส้นผมผู้ตายหลายเส้น มีลักษณะถูกตัดด้วยของมีคม จึงเชื่อว่าผู้ตายซึ่งเป็นเด็กอายุแค่3 ปีเศษ ไม่สามารถเดินขึ้นไปถึงบริเวณที่พบศพได้ด้วยตนเอง นะครับน่าจะมีคนร้ายพาไปและ มีการตัดเส้นผมนะก็น่าเชื่อว่ามีบุคคลอื่นเป็นคนตัดเส้นผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ศาลวินิจฉัยนะครับพี่น้องครับ ประเด็นต่อไปศาลวินิจฉัยว่านายชัยพลจำเลยที่1ในคดีนี้เป็นคนร้ายตัวจริงหรือไม่ นะครับศาลวินิจฉัยว่าช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณไม่เกิน 9.50 น.ผู้ตายหายไปนะครับ นะหลังจากนั้นตำรวจได้ไปเรียกบุคคลที่ต้องสงสัยรวม14คน ประกอบไปด้วยญาติสนิทนะครับญาติสนิทและบุคคลใกล้ชิดรวม14คน มาสอบสวนเพราะรายงานข่าวบอกว่าน้องชมพู่นั้น จะไม่ไปกับคนอื่น ถ้าคนอื่นที่ไม่รู้จักจะร้องไห้นะก็เชื่อว่าไปกับบุคคลใกล้ชิดหรือญาติ ปรากฏว่า ตำรวจได้เรียกบุคคลจำนวน14คนมาสอบสวน พบว่า13คน นะครับ13คนนะครับยืนยันได้ว่าช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเศษ จนถึง 9.50 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปนั้น นะครับทุกคนสามารถ ยืนยันตำแหน่งที่อยู่ได้โดยยืนยันจากตำแหน่งอ้างอิงจากการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่คือโทรศัพท์เคลื่อนที่จะมีตำแหน่งเลยว่าตอนนั้นเนี่ย9 โมงเช้าเนี่ยเราอยู่ตรงไหนอะไรมันมีโทรศัพท์เคลื่อนที่ยืนยันเลยว่าเราอยู่ตรงไหน นะครับนะมีอยู่คนเดียวครับที่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับทั้งๆที่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็คือนายชัยพลจำเลยที่1นะครับไม่สามารถยืนยันได้ว่าในเวลา 9 นาฬิกาเศษๆจนถึง 9 นาฬิกา50เนี่ย 9.50 เนี่ยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เด็กน้องชมพู่หายไปเนี่ยนายชัยพลไม่สามารถยืนยันว่าตัวเองใช้โทรศัพท์อยู่ที่ไหน นะครับดังนั้นศาลจึงสรุปเลยนะครับคนร้ายที่ลักพาตัวน้องชมพู่คือชัยพลจำเลยที่1นะมันมีพิรุธอยู่คนเดียวพูดง่ายๆนะเอาญาติสนิททั้งหมดนะทั้งหมดเนี่ย14 คนมาสอบสวนทุกคนเนี่ยเขาสามารถยืนยันได้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหนในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเนี่ยจนถึง 9.50 น.เป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปทุกคน นะครับสามารถจะยืนยันโดยตำแหน่งการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ได้หมดมีคนเดียวคือชัยพลนะไม่สามารถยืนยันได้นะศาลจึงเชื่อว่าชัยพลนี่แหละคือคนร้ายตัวจริง นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ นะเป็นเรื่องของการจับพิรุธ ตัวนายชัยพลว่าไม่มีความน่าเชื่อถือพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยพูดจาขัดกับพยานปากอื่นพูดจาขัดกับเหตุผล พูดจาไม่น่าเชื่อถือนะครับโดยศาลวินิจฉัยว่าคำให้การของชัยพลจำเลยที่1มีพิรุธ ให้การกับตำรวจชุดสืบสวนในวันเกิดเหตุว่า นายชัยพลมีนัดไปรับพระสอที่วัดถ้ำภูผาเอก ขณะเดินทางไปวัด นางแตนจำเลยที่2โทรศัพท์แจ้งจำเลยที่1ว่าผู้ตายหายตัวไป แต่ข้อที่จริงกลับปรากฏว่าครอบครัว ของนายชัยพลมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เพียงเครื่องเดียวและมันจะโทรหากันได้อย่างไรศาลถาม นะจึงเป็นไปไม่ได้ที่นางแตนจะโทรหาจำเลยที่1และ เรื่อง จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันโทรหากัน เนี่ยนะครับศาลก็มองว่าคำพูดของนายชัยพลเป็นเรื่องโกหกไม่น่าเชื่อถือ นะครับนะเพราะไปให้การเนี่ยบอกว่ามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวแต่กลับไปให้การกับตำรวจในชุดสืบสวนว่า นะนางแตนจำเลยที่2โทรหานายชัยพลจำเลยที่1มันจะโทรหากันได้ไงในเมื่อโทรศัพท์มันมีอยู่เครื่องเดียว <laughs> นี่แหละครับก็เรียกว่าโกหกแบบชัดเจนเลยนะเป็นการให้การกับชุดสืบสวนตั้งแต่แรกนะครับ นอกจากนี้ พระบอใบไม้ซึ่งจำวัดอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอก เช่นกันนะพยานปากนี้ยืนยันว่า วันดังกล่าววันเกิดเหตุเวลา 10 นาฬิกาจำเลยที่1คือชัยพลเดินทางไปที่วัด และพูดกับพระบอว่าหลานคือน้องชมพู่หายเกือบไม่ได้มาส่งพระแล้วครับ ทั้งที่ในขณะนั้นในเวลา 10 นาฬิกา จำเลยที่1ไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ติดตัว นะครับคือโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัวเอง นะ และตัวเองก็ยังไม่ทราบ ว่าน้องชมพู่หายตัวไป นะครับตัวเองก็ยังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หายตัวไปแต่เป็นไงครับแต่มีพิรุธครับ นะกลับไปบอกกับพระบอใบไม้ว่าน้องชมพู่หายไปศาลก็เลยมองว่าเอ๊ะคุณไปรู้ได้ไงก็แสดงว่าคือคุณเนี่ยชัยพลเนี่ยคุณคือคนร้ายตัวจริงนี่ นะคุณไม่มีโทรศัพท์เลยอ่ะมือถือ นะ ถ้านายชัยพลมีโทรศัพท์มือถือนะแล้วก็สามารถระบุตำแหน่งชัดเจนนะครับช่วง 9 โมงเช้าถึง 9.50 ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยคุณอยู่ไหนจบไปแล้วครับ แต่ปรากฏชัยพลบอกตัวเองไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วนางแตนจำเลยที่2จะไปโทรหาตัวชัยพลจำเลยที่1ได้ยังไงตรงนี้ก็เลยมีพิรุธครับนะแล้วจะไปรู้ได้ยังไงว่าน้องชมพู่หายไป นะครับนี่แหละครับศาลก็เลยดูแล้วว่าคำพูดของนายชัยพลเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะมีพิรุธนะครับประการต่อไป นะครับศาลวินิจฉัยว่าพยานโจทก์ซึ่งเป็นพระเอกในคดีนี้นะครับพยานโจทก์นะครับก็คือนายวอแหวนหรือพ่อแบมนายวัชรินทร์ พ่อแบมและนางพอพานเนี่ยให้การในชั้นสอบสวนตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะครับว่า พบเห็นจำเลยที่1คือชัยพลอยู่บริเวณสวนยางพาราซึ่งเป็นทางเดินที่สามารถเข้าถึงจุดที่ผู้ตายหายตัวไป ในช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือกระทำความผิดก็หมายถึงว่าช่วงเวลาที่คนร้ายลักพาตัวน้องชมพู่เนี่ย พ่อแบมเนี่ยนะนายวอและนางพอเห็นชัยพลอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบริเวณสวนยางพารา ก็คือพูดง่ายยืนยันว่าชัยพลนี่แหละคือคนร้ายแหละนะครับ ในช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือกระทำความผิดโดยขณะที่มีการสอบสวนเรื่องนี้ ปรากฏชัยพลจำเลยที่หนึ่ง พยายามที่จะไปพูดคุยกับนายวอแหวนหรือพ่อแบมให้นายวอแหวนหรือพ่อแบมบอกตำรวจว่านายวอแหวนนะหรือพ่อแบมพบนายชัยพลในเวลา 7 นาฬิกา ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็คือพูดง่ายศาล บอกว่านายชัยพลเนี่ย ไปบอกพ่อแบมหรือนายวอแหวนเนี่ยว่า ช่วยไปบอกตำรวจใหม่ได้ไหมไปกลับคำให้การ นะที่บอกว่าเจอผมเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็น 7 นาฬิกาแล้วกัน ก็คือพูดง่ายไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน นะไปบังคับไปขู่เข็นเนี่ยนะ นายวอแหวนเนี่ยให้กลับคำให้การ จากที่ยืนยันว่าเห็นนายชัยพลในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเศษ นะในช่วงนาฬิกาซึ่งเป็นช่วงที่น้องชมพู่หายไป ให้เปลี่ยนใหม่เป็น 7 โมงเช้าได้ไหม นะครับเนี่ยศาลเลยบอกว่า นะพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย แสดงให้เห็นว่านายชัยพลน่าจะเป็นคนร้าย นะและ เพื่อที่จะให้ตำรวจไม่ต้องมาสงสัยชัยพลจำเลยที่หนึ่งศาลจึงบอกว่าแบบนี้มีพิรุธ นะว่า นายชัยพลเนี่ยนะน่าจะเป็นคนร้ายตัวจริง นะเพราะถ้าเกิดว่าชัยพลไม่ได้กระทำความผิดทำไมต้องไปพูดจากับพยานในลักษณะข่มขู่หรือให้กลับคำให้การ นะทั้งที่เขาเบิกความตามเขาให้การไปตามข้อเท็จจริงนะครับแต่กลับ ไปข่มขู่หรือไปบังคับเขาให้กลับคำให้การเนี่ยศาลวินิจฉัยทำนองอย่างเงี้ยผมพูดภาษาชาวบ้านให้ฟัง นะ แล้วก็พยานอีกปากนางพอพานเนี่ยก็เห็นนายชัยพลบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุบริเวณสวนยางพาราแต่พยานปากนี้มีพิรุธครับ ในชั้นตำรวจยืนยันเลยครับว่าเห็นนายชัยพลแต่พอในชั้นศาลกลับคำให้การครับ เพื่อช่วยเหลือนายชัยพล นะศาลเลยบอกว่าพยานปากนี้ นะไม่น่าเชื่อถือน่าจะเป็นการเบิกความเท็จซึ่งพยานปากนี้ก็มีโอกาสติดคุกต่อไปนะครับเพราะไปกลับคำให้การในชั้นศาลเพื่อช่วยนายชัยพลจำเลยที่1ซึ่งจะมีโทษจำคุก7 ปีนะก็ดูว่าทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย เขาจะไปแจ้งความว่าเบิกความเท็จหรือไม่พยานปากนี้นะ ศาลก็เลยบอกว่าศาลเชื่อคำเบิกความครั้งแรก ที่พยานปากนี้คือนางพอพานเนี่ยนะฮะเคยให้การกับตำรวจว่าเห็นนายชัยพล บริเวณสวนยางพารา นะครับบริเวณที่จุดเกิดเหตุใกล้เคียงเนี่ยก็คือพูดง่ายเป็นพยานที่ยืนยันเนี่ยว่านายชัยพลเป็นคน พลากเด็กไปแล้วก็เอาไปทิ้งไว้บน อะไรเนี่ยบนภูเหล็กไฟจนขาดน้ำ นะขาดน้ำขาดอาหารและตายนะครับเพราะฉะนั้นพยานปากนี้ก็เข้าข่ายพยานเท็จ นะมีโอกาสติดคุกต่อไปนะครับนะ ก็ดูนะครับว่าทางทนายความของโจทก์ร่วมแม่น้องชมพู่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางพอพานหรือไม่เพราะกลับคำให้การในชั้นศาลซึ่งการกลับคำให้การมีหลายอย่างเช่นเห็นแก่เงิน นะ เป็นต้น หรือโดนข่มขู่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือความจำเสื่อมอะไรต่างมันหลายอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบกลับคำให้การก็ระวังจะติดคุกก็กราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ นะครับให้เกียรติพี่เดในการวิเคราะห์คดีน้องชมพู่เพราะว่าพี่เดก็ ติดตามมาตลอดนะ นะติดตามมาตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้คู่ความทุกคนทั้งแม่น้องชมพู่ลุงพลให้กำลังใจทุกคนนะครับ นะวันนี้ก็ให้กำลังใจแม่น้องชมพู่นะครับที่ว่า ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ก็ให้กำลังใจลุงพลนะครับถ้าไม่ทำผิดก็สู้ต่อไปครับสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณ นะครับวลีเด็ดของลุงพลครับความจริง พูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับ นะพูดคำพูดของลุงพลนะครับวลีเด็ดความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันครับนะแต่ในแง่ของนักกฎหมายแล้ว ถ้าเราพูดความจริงและพูดหลายๆครั้งไม่เหมือนกันเรื่องเดียวกันอันนั้นเขาเรียกว่าโกหก เขาเรียกว่าโกหกนะพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่เหมือนกันก็ต้องติดคุกอ่ะเหมือนกรณีลุงพลนี่แหละเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็อย่านำไปใช้เลยนะครับความจริงพูดกี่ครั้งต้องเหมือนกันไม่ใช่ความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันมันก็คือการโกหกสิครับ นะอันนี้ก็ นะคดีนี้นายชัยพลตายเพราะตัวเองมีพิรุธพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยไปยุ่งกับพยานสำคัญคือพ่อแบม นะแล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในช่วงเกิดเหตุก็ทำให้ตัวเองต้องติดคุก20 ปีนะครับ เรื่องต่อไปนะครับมีเรื่องอะไรต่อนะครับ นะฮะ ประการสุดท้ายศาลวินิจฉัยว่า ได้มีการค้นรถยนต์ของจำเลยที่1ของนายชัยพลไปค้นรถกระบะจำเลยที่1พบเส้นผม16เส้น และพยานวัตถุอื่นๆแล้วก็ทำการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบแล้ว ปรากฏมีรอยตัด เป็น องศาของรอยตัดเป็นไงตรงกับเส้นผมของผู้ตาย2เส้นที่พบที่บริเวณที่พบศพ ก็คือพูดง่ายรอยตัดเส้นผมในรถกระบะของลุงพล กับเส้นผมที่อยู่บริเวณศพน้องชมพู่ตรงกันเป๊ะ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเขาทำการทดสอบไปแล้วตรงกันเป๊ะเลยนะครับ นะตรงกันเป๊ะเลยครับนะ นี่แหละครับ นะอันนี้นะครับตรงกันเป๊ะนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจึงเชื่อมโยงกันหมด นะครับประกอบกับการสอบสวนตำรวจไม่ได้มุ่งไปยังจำเลยที่หนึ่งคือตั้งแต่แรกเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งไปที่จะหาเรื่องนายชัยพลคนเดียว พยานหลักฐาน และการตั้งข้อสันนิษฐานเป็นลำดับขั้นตอนของตำรวจเนี่ย ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับลุงพลมาก่อน จึงเชื่อโดยสนิทใจครับ 100% ว่าลุงพลคือคนร้ายตัวจริงที่พาผู้ตายขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจุก นะครับจุกรูจุกรูนะครับพยานหลักฐานเนี่ยชัดเจนเลยไม่ต้องไปสงสัยใครแล้วครับลุงพลเนี่ยครับคือคนร้ายตัวจริงจุกรูนะครับอันนี้ก็คือที่ศาลตัดสินนะครับ นะปัญหาที่ต้องวินิจฉัยต่อมาว่า นะ การที่ลุงพลเนี่ยนะจำเลยที่หนึ่งเอาน้องชมพู่ไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟนั้นมีเจตนาฆ่าหรือทอดทิ้งเด็กหรือเปล่า ศาลตัดสินว่าลุงพลไม่มีปัญหากับครอบครัวของผู้ตายมาก่อน จึงเชื่อว่า เอาไปทิ้งไว้แล้วก็ หมดสติ ไม่ได้ตรวจดูให้ดีทิ้งไว้นะ จึงเป็นการกระทำเป็นความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับเป็นเหตุให้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา291ก็ลงโทษเต็มแม็กเลยครับ เพราะอะไรเพราะลุงทนเนี่ยนะแกสู้อย่างเดียวเลยสู้แบบหัวชนฝา ไม่ได้มีการให้การที่เป็นประโยชน์เลยไม่มีเหตุในการลดโทษเลย นะเป็นจำเลยที่แบบสู้คดีอย่างเดียวไม่มีเหตุบรรเทาโทษเลยซัดเต็มแม็กครับ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก10 ปีครับเต็มสูงสุดเลยลงโทษสูงสุด นะครับเข้าใจนะ ส่วนประเด็นเรื่องการเคลื่อนย้ายศพ นะครับ อันนี้ศาลบอกว่ายกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยทั้งสอง เพราะผลการตรวจสอบเส้นผม3เส้น บริเวณที่พบศพผู้ตายมี mtDNA นะ ฮะตรงกับจำเลยที่สอง แต่จากการตรวจสอบ mtDNA นั้นไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้ นะครับไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้นะครับเขาบอกนะไม่ตับได้เพียงแต่ระบุได้ว่าเป็นเส้นผมของบุคคลที่อยู่ในสายมารดาเดียวกับผู้ตายเท่านั้น เส้นผมดังกล่าวจึงไม่จำต้องเป็นของจำเลยที่สองคือนางแตนแต่เพียงผู้เดียว ศาลบอกว่ายกประโยชน์แห่งความสงสัย ยกประโยชน์แห่งความสงสัย ให้จำเลยทั้งสองคนผัวเมียนี้คือ ตาพลกับยายแตนนะก็คือข้อหาเคลื่อนย้ายศพเนี่ยหลุดคดีไปได้ นะนางแตนก็เลยรอดไปตาพลก็ติดคุก20 ปี นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับ ว่าถ้าทำผิดแล้วสู้คดีนี่ก็หนัก นะสู้ติดแน่ แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณจุกรูจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทำผิดก็อย่าสู้เพราะสู้มันจะหนัก นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับคดีดังคดีสำคัญนะครับพี่น้องครับสุดท้ายแล้วศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาว่าลุงพลจำเลยที่หนึ่ง มีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก10 ปี นะกระทงแรกนะครับกระทงที่2ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน15ปี อันนี้ก็10ปีครับรวมแล้วก็ ลุงพล นะครับลุงพลนะครับเจ้าของเพลงเต่างอยโดนไป20ปีครับโอ้โหนานนะครับ20ปีเนี่ยถ้าติดคุกเนี่ย FC คิดถึงแย่เลยพญานาคต่างๆเนี่ยใครจะดูแลนะครับ20ปีนานๆนะครับกว่าจะออกมานี่ FC คิดถึงเลยนะ20ปีนะ ส่วนข้อหาอื่นยกและก็ยกฟ้องนางแตนนะจำเลยที่2นะครับเนื่องจากมีเหตุอันควรสงสัย และให้จำเลยที่1ก็คือชัยพลชดใช้ค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ทั้งสอง นะครับนะ คดีนี้นะครับอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งว่า พยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสอง มีข้อสงสัยตามสมควรต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่1เห็นควรพิพากษายกฟ้อง จึงให้รวมไว้ในสำนวน ตามพระธรรมนูญ ศาลยุติธรรมมาตรา 11 วงเล็บ 1นะครับมาตรา 11 วงเล็บ 1นะครับ อันนี้ก็สรุป คำพิพากษา ของศาลก็ประมาณนี้นะครับคือเนื่องจากว่าหัวหน้าศาลและอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4เนี่ย นะครับทำความเห็นแย้งไว้นะครับนะด้วยนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านอธิบดีและผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับในการทำความเห็นแย้งนะครับ